สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมแล้วนะครับ กับช่อง พี พี ที Popular Channel กับรายการ Review Talk Talk ก็จะเอาเรื่องประเด็นร้อน มาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ จากใน YouTube หรือจากที่คนเขาติดตามมาเยอะๆนะครับ เรื่องที่ผมจะเล่านี้ยังไงก็ฝากก่อนที่จะฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดหัวใจ กดติดตามเพื่อรับรู้ข่าวสารและเป็นกำลังใจให้ผมมีแรงใจที่นั่งตัดต่อคลิป และนั่งทำมาโพสต์ต่อนะครับ
รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำชี้แนะในเรื่องต่างๆ จากผู้ใหญ่ที่มีสติคิดวิเคราะห์แยกแยะกันนะครับ ขอให้รับชมกันอย่างมีความสุขครับ ขอบคุณครับ
ก่อนอื่นเลย ตอนนี้เราก็จะได้ดูดราม่าต่างๆนะครับ ที่ไปแข่ง อะไรซีเกมที่กัมพูชานะครับ ก็อาจจะมีปวดขมับบ้าง แต่วันนี้ผมจะมีเรื่องราวที่ ขวัญใจของ คนใน YouTube และขวัญใจแฟนบอลนะครับ ก็คือแฟนบอลชาวไทยนะครับ เตรียมเขาเรียกอะไร เตรียมชมกับชนาธิป แนวรุกกัปตันทีมชาติไทยคัมแบ็กสู่สนามเวทีญี่ปุ่นครั้งแรกในรอบสองสัปดาห์นะครับ จากที่เขาแบบว่ามีอาการบาดเจ็บในนัดที่แล้วไป คิดว่าเขาจะกลับมามีฟอร์มแบบว่าเหมือนเดิมหรือฟอร์มเทพขึ้นมาหรือว่าฟอร์ม drop ลงมายังไงก็เพื่อนๆก็ลองโพสต์พิมพ์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ผมเลยนะครับ หลังจากชนาธิปได้รับบาดเจ็บจากฟุตบอลถ้วยชิมิสุเอสพัทนะครับ ส่งผลให้ชนาธิปต้องพลาดเกมในลีกสองเกมติดต่อกันเลยนะครับ ล่าสุดทางเจลีกญี่ปุ่นประกาศออกมาแล้วอ่ะเตรียมถ่ายทอดสดศึกฟุตบอล เจลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม แมตช์ที่ สิบเอ็ด ไม่ถ่ายทอดได้ไง ก็คนไทย สยาม sports เขาซื้อลิขสิทธิ์มาแล้วอ่ะ ไม่ถ่ายก็ต่อไปก็ไม่มีใครไปซื้อลิขสิทธิ์มาดูในไทยนะครับ <laughs> ยังไงก็ฝากอุดหนุนลิขสิทธิ์ของไทยด้วยนะครับ ผมไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะ มาเล่าต่อเลยนะครับ Kawasaki Frontale ทีมชนาธิปบุกไปเยือนถิ่นเกียวโตซังงะนะครับอ่ามาดูกันว่าใครจะชนะระหว่าง ฟอนตาเล่กับเกียวโตซังงะนะครับ วันพุธที่สามเวลาเที่ยงนะครับ ตามเวลาประเทศไทยนะครับ ถ่ายทอดสดทางสยาม sports แฟนบอลไทยเตรียมชมชนาธิปได้เลยครับ ว่าจะเล่นใน เกมของโอนิกิยังไงครับ จะเล่นในเกมด้านไหน เขาจะเล่นให้แบบวางแผนในแนวไหน ยังไงก็ฝากเชียร์ฝากให้กำลังใจนักเตะชาวไทยนะครับ ใจจริงผมก็อยากให้เจชนาธิป เขาได้แชมป์เจลีกนะครับ เพราะยังไงเขาก็อายุประมาณเท่าผมแล้วยังไงเขาก็อยากประสบความสำเร็จนะครับ ก่อนที่เขาจะกลับมาไทยหรือจะอะไรก็อยากให้เขาได้แชมป์ ยังไงก็เป็นพลังใจให้เขาด้วยนะครับ และก็เชียร์ คนไทยฟุตบอลไทยด้วยนะครับ ยังไงก็ลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมฟังจนจบนะครับ อย่าลืมติดตามรายการของผมต่างๆนะครับ บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่